สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับมังกรบ้านแคนะครับกับทรรศนะวิจารย์มวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับ มาดูที่คู่มวยนะครับจัดวางไว้4คู่นะครับ คู่ที่1นะครับ เป็นมวยรอบนะครับ ระหว่างก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับ พบกับเจ้าก้องภพ ยาสมุนไพรไซโยกนะครับ ต่อยที่น้ำหนัก117ปอนด์นะครับคู่ที่2ยิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับพบกับสิงห์สยามสอพงษ์อมรนะครับต่อยที่น้ำหนัก117ปอนด์คู่นี้ก็เป็นมวยรอบนะครับ คู่ที่3นะครับ คู่ที่3เป็นเจ้า รอยขาว VK เขาใหญ่นะครับพบกับเจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับหยก พลันชัยหรือหยกเบสชอวดนะครับพบกับเจ้าวรพลเกียรติชัชนันนะครับ มาดูที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1เจ้าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับพบกับเจ้า ก้องภพยาสมุนไพรไซโยกนะครับ คู่นี้นะครับ ก่อนที่ผมจะ เห็นเลท ก่อนที่ผมจะเห็นเลทนะครับเลทมวยของคู่นี้ผมมองไปถึงเจ้าก้องชัยวัฒน์ ไปถึงน็อกเจ้าก้องภพเลยนะครับสูงยาวเขาดีทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้ ผมมองไปถึงเจ้าก้องชัยวัฒน์ ล็อกรัดมัดตีนะครับล็อกในเหนียวแน่นล็อกคอกระชากแทงเข่าล็อกคอกระชากแทงเข่าเจ้าก้องภพนะครับ แต่ ราคากลับมาต่อ เจ้าก้องภพ 2-1 นะครับ คู่นี้ผมมองว่าราคาลึกราคาแพงมากนะครับอยากให้ลองเจ้า ก้องชัยวัฒน์นะครับ อยากให้ลองเจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับ คู่นี้ยังไงก็ ออกตัวบังทุนได้แน่นอนนะครับคู่แรกนี้ให้เล่นไปที่เจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับเกียรติชัยวัฒน์นะครับคู่แรก ส่วนตัวก็ยังมองไปถึงเจ้าก้องชัยวัฒน์ น็อกเจ้าก้องภพได้เลยนะครับคู่แรกให้เล่นนับน็อกไว้ด้วยนะครับ มองว่าอาจจะถึงน็อกเลยนะครับ อยากให้ลองเจ้าก้องชัยวัฒน์ไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ราคาบางทุน ออกตัวได้แน่นอนนะครับส่วนคู่ที่2นะครับคู่ที่2เจ้ายิ้มสยามสโชคมีชัยกับเจ้า สิงห์สยามสพงษ์อมรนะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นมวยรอบเช่นกันนะครับ คู่นี้ อยากให้เล่นไปที่เจ้า ไอ้เจ้า ยิ้มสยามนะครับอยากให้เล่นไปที่เจ้ายิ้มสยามนะครับ ชอบที่จังหวะฝีมือล็อกรัดมัดตีวงในเหนียวแน่น นะครับ อาวุธมวยมองว่า ดูดีกว่า จังหวะออกมวยชิงไหวชิงพริบ ผมมองไปที่เจ้ายิ้มสยามน่าจะ รวดเร็วกว่านะครับแล้วก็น่าจะชนะเจ้าไอ้สิงห์สยามไปได้นะครับวันนี้ คู่ที่3มาดูที่เจ้า พลอยขาว VK เขาใหญ่นะครับพบกับเจ้า ทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับ คู่นี้เจ้าทศกัณฐ์ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ รู้สึกไม่ได้ต่อย ที่ช่อง7นะครับต่อยที่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอ้อมน้อยนะครับตอนนี้เป็นมวย ต่างศึกต่างสายนะครับ เจ้าทศกัณฐ์มา เยือนช่อง7สีนะครับกระดูกการผ่านมวยเจ้าทศกัณฐ์ก็ไม่ได้เป็นรองเจ้า พลอยขาว VK เขาใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ชิงไหวชิงพลิบนะครับเจ้าทศกัณฐ์ผมมองว่า จังหวะฝีมือมวย มองว่า ไวกว่าเร็วกว่าเจ้า พลอยขาว VK เขาใหญ่นะครับคู่ที่3นี้อยากให้ลองไปที่เจ้าทศกัณฐ์นะครับ อยากให้ลองไปที่เจ้าทศกัณฐ์ผมมองว่า บทเบียดเสียดสียังไงก็ บางทุนแต่งตัวบางทุนตรงเนี้ยได้แน่นอนนะครับ เจ้าพลอยขาวไม่น่าม้วนเดียวไม่น่าม้วนเดียวแน่นอน ราคาน่าจะพลิกกลับมาที่เจ้าทศกัณฐ์ ผมชอบในความเป็นมวยของเจ้าทศกัณฐ์ผมมองว่าน่าจะ ต่อยแล้วดึงราคากลับมาหาตัวเองได้นะครับ ตัวเนี้ย คู่ที่3ให้เล่นไปที่เจ้าทศกัณฐ์นะครับผมมองว่า มึงทีกูทีเจ้าทศกัณฐ์เร็วกว่าหนักกว่ารวด เร็วกว่าว่องไวกว่านะครับ ให้เล่นไปที่เจ้าทศกัณฐ์นะครับคู่ที่3นะครับส่วนคู่ที่4นะครับหยก เจ้าหยกเบสเจ้าอวดหรือเจ้าหยกพลันชัยนะครับพบกับเจ้าวรพล เกียรติชัชนันท์เจ้าหยกตัวนี้พักหลังๆมา โดนนิดโดนหน่อยจะมีอาการนะครับ จากที่ผมดูมาแล้วก็ย้อน กลับไปดูประวัติของเจ้า เจ้าหยกนะครับโดนไม่ค่อยได้นะครับ โดนนิดโดนหน่อยแตก และชอบออกอาการนะครับเจ้าหยกพลันชัย สภาพร่างกายฟิตซ้อมอยู่ค่ายพลันชัยนี่คือ ยังไงก็คือมาดีแน่นอน แต่พักหลังๆมาเหมือนสภาพน่าจะอิดโรยหรือยังไงสักอย่างนะครับ โดนนิดโดนหน่อยมีอาการโดนนิดโดนหน่อยมีอาการนะครับ แตกง่ายด้วยนะครับ ส่วนเจ้าวรพลเกียรติชัชนันท์ตัวเนี้ยก็เป็นมวยจังหวะฝีมือหมัดหนักนะฮะ ตัวเนี้ย อายุต่างกันก็ หลายปีอยู่นะครับ ต่างกันเจ้าหยกแก่กว่ารู้สึกว่าเจ้าหยกนี่29 ปีส่วนเจ้า วรพลนี่21 21ประมาณนี้ครับ คู่นี้ เจ้าหยกเหนื่อยแน่นอน นะครับผมมองไปถึงอาวุธมวยของเจ้าวรพลผมมองว่า คมกว่าแม่นกว่าไวกว่า สภาพร่างกายก็สดกว่านะครับ ทีต่อทีผมมองว่าเจ้าวรพลน่ะ จะดีกว่านะครับ ลุ้นหมัดนับน็อกเจ้า วรพล เกียรติชัชนันท์นะครับวันนี้ ให้ลองไปที่เจ้า วรพลด้วยนะครับวันนี้ให้ลองไปที่เจ้าวรพลยังไงก็แต่งตัวบังทุนได้แน่นอนนะครับ วันนี้ มวยรักมวยชอบ4ตัวนะครับมาทวนกันนะครับ คู่ที่1ออกไปที่เจ้าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัชนันท์นะครับ คู่ที่2คู่ที่1ให้ลองไปที่เจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับคู่ที่2ให้เล่นไปที่เจ้ายิ้มสยามสอโชคมีชัยนะครับคู่ที่3ให้ลองไปที่เจ้าทศกัณฐ์ ช้างนครศรีนะครับแล้วก็คู่เอกให้ลองไปที่เจ้าวรพล เกียรติชัชนันท์นะครับ ให้มวยรองไป3ตัวเลยนะครับ สำหรับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับมวยต่อให้เล่นไปที่เจ้ายิ้มสยามตัวเดียวนะครับ มวยรักมวยชอบ3ดาวนะครับมวยรักมวยชอบ3ดาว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 นี้ออกไปที่ เจ้า ก้องชัยวัฒน์แล้วกันนะครับชอบไปที่ความ สูงยาว นะครับสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับ3ดาวออกไปที่เจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับส่วนมวย5ดาวนะครับมวย5ดาวให้ลองไปที่เจ้าทศกัณฐ์ช้างนครศรีผมมองว่า พลิกเกมกลับมาชนะได้แน่นอนนะครับ ชอบไปที่เจ้า ทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับ ฝาก สมาชิกและ ผู้ติดตามด้วยนะครับ เว็บ Tiger 88 นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับกดเข้าไปสมัครนะครับท่านใดที่ยังไม่มีที่เล่นมวย สามารถ เข้าไปเล่นออกตัวบังทุนได้ตลอดเวลานะครับการเงินมั่นคงนะครับมีมวยหวยสล็อตบาคาร่านะครับมีครบทุกอย่างครบวงจรนะครับอยู่ในเว็บ Tiger 88 ที่เดียวนะครับการเงินมั่นคงแน่นอน แอดมินบริการดี24 ชั่วโมงนะครับ ผมมั่นใจใน Tiger 88 นะครับตรงนี้ โอเคครับวันนี้ทรรศนะวิจารย์มวยไทย7สีของผมมังกรบ้านแคนะครับ ขอฝาก ไว้เพียงแค่นี้นะครับชอบก็ตามนะครับขัดก็สวนได้นะครับ